ครับเข้าสู่สภารับเรื่องนะครับ แล้วเรื่องที่เมื่อวานนี้คุณโอปอคุยกับคุณนางเหาเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นข่าวขึ้นเหมือนกันครับ แต่อาจจะไม่ใช่หน้าหนึ่ง
ค่ะ
แต่เป็นข่าวบอกว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยตามจี้คดีไม่ฟ้องตำรวจล่าสัตว์แล้วนะครับ วันนี้นะครับ คือที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ยเขาเปิดเผยความคืบหน้ามานะครับกรณีพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแก่งกระจานสั่งไม่ฟ้องพันตำรวจโทธีรยุทธ์เกตมั่งมีสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับในคดีร่วมกับพวกอีก8คนเข้าไปล่าสัตว์ในเขตอุทยานแก่งกระจานเนี่ยนะ ก็บอกว่าตนยังมั่นใจครับในหลักฐานที่ปรากฏขณะเข้าจับกุมรวมทั้งหลักฐานแวดล้อม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายไม่ว่าจะเป็นวิดีโอที่ตรวจยึดไว้แล้วก็ยังมีอาวุธปืนด้วยนะมีซากกระจงมีกบทูดแล้วก็เรืออีก3ลำ นะก็เนี่ยกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ย หัวหน้าอุทยานแก่งกระจานบอกว่าได้ทำหนังสือเนี่ยรายงานไปยังนายมนเทียน ทองนิดผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ค่ะ
ก็ซึ่งน่าจะมีอำนาจมากสุดละนะในขณะนี้และถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาของนายอำเภอแก่งกระจานด้วยหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนเพื่อแสดงความเห็นโต้แย้งกับพนักงานสอบสวนที่สั่งไม่ฟ้องเฉพาะพันตำรวจโทธีรยุทธ์ นะครับโดยเฉพาะเรื่องที่พนักงานสอบสวนเนี่ยไม่ลงมาตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งเป็นพยานแวดล้อมที่จะระบุได้ว่าคนทั้ง9คนเนี่ยร่วมกันกระทำความผิดจริง
ค่ะ
ในข่าวนี้เขาบอกว่าเหตุผลในการสั่งไม่ฟ้องนั้นอ้างไม่ได้
ค่ะ
และไม่สมกับเป็นพนักงานสอบสวนเพราะตัวท่านไม่ได้เข้าพื้นที่ไม่เห็นว่าสภาพพื้นที่จริงนะเป็นยังไงทั้งที่เราเนี่ยมีหลักฐานชัดเจน เรื่องนี้ควรมีการสั่งฟ้องไปก่อนส่วนกระบวนการยุติธรรมจะเป็นยังไงเนี่ยค่อยว่ากันต่อไป
ค่ะ
นะแต่เนี่ยเท่ากับว่าเป็นการจงใจแล้วก็เจตนาช่วยเหลือพวกเดียวกันมากเกินไป และบอกจะรวบรวมข้อมูลนะครับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย พนักงานสอบสวนนี่จะต้องลงไปตรวจสอบพื้นที่โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะยิ่งเป็นคดีสำคัญเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติแล้วเนี่ยนะ ก็ถูกมองว่ามีเขาเรียกเป็นคดีอิทธิพล ของคนมีสีเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยต้องลงไปตรวจสอบโดยละเอียดในที่เกิดเหตุนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆนะครับก็ดูว่ารองผู้ว่าเนี่ยจะจี้ได้ยังไงนะ
ค่ะ เมื่อวานจากการที่เราได้พูดคุยกับท่านหัวหน้าชัยวัฒน์นะคะหัวหน้าก็บอกกับทางเราแล้วว่าท่านมีหลักฐานชัดเจน
ครับ ครับ
และถ้าสมมุติว่าจะเอาหลักฐานอะไรท่านก็พร้อมที่จะ ดำเนินการเต็มที่ยังไงท่านก็จะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เป็นแบบนี้ไปแน่นอนนะคะ
ครับ อ่ะ เราเองก็จะตามอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็คงจะไม่หยุดง่ายๆเพราะเรื่องร้องเรียนแบบนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับโดยเฉพาะถ้าหากว่า
ค่ะ
ทางการไม่มีความยุติธรรมแล้วเนี่ยคนที่รักษาป่ารักษาสัตว์ป่าอยู่ด้วยชีวิตเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ลำบากเหมือนกันและต่อไปเนี่ยใครจะช่วยรักษานะครับของแบบนี้ก็ต้องขอเป็นความเป็นธรรมให้หัวหน้าด้วยนะ
ค่ะ
อ่ะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งเนี่ยนะ เขาบอกว่าอะไรอ่ะชาวบ้านสุดทนครับถนนไร้ฝุ่น
เป็นเรื่องถนนอีกแล้วค่ะ
ใช่ มันเป็นยังไงเนี่ย
นะคะชาวบ้านสุดทนถนนไร้ฝุ่นพังยับค่ะเป็นหลุมบ่อตลอดทั้งสายทำป้ายเตือนผู้ใช้รถทับป้ายกรมทางหลวงให้ระวังอันตราย
นั่นไง
เผยเคยเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งแต่ก็ไม่มีใครซ่อมแซมค่ะ
เป็นอย่างนี้ทุกแห่งเลย
เดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลยนะคะป้ายสีขาวมีตัวอักษรสีแดงคำว่า
ขับช้าๆข้างหน้าหลุมนั่น
ค่ะระวังข้างหน้ามีหลุมนะคะถูกชาวบ้านนำมาติดทับป้ายโครงการถนนไร้ฝุ่นแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็งปีพุทธศักราช 2555 ของกรมทางหลวงชนบท
ครับ
กระทรวงคมนาคมบริเวณถนนสายแปดแก้ววัดแม่นางตำบลโพรังนกอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ครับ
โดยเส้นทางตลอดสายพังยับค่ะ
ครับ
มีหลุมบ่อเกือบตลอดทั้งเส้นเลยอย่างที่เราเห็นในภาพนะคะบางจุดหลุมลึกกว่า 50 เซนติเมตร
โอ้โห
ทำให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
ด้านนางชูศรีนรสิงห์วัย 68 ปีนะคะชาวบ้านบริเวณดังกล่าวเปิดเผยว่าเป็นผู้นำป้ายดังกล่าวมาติดเองค่ะ
ป้ามาติดเองเลยลูก
คุณป้ามาติดเองเนื่องจากที่ผ่านมามีรถยนต์และรถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุหลายครั้งแล้วค่ะโดยเฉพาะผู้ที่ไม่ชินทางเมื่อมาจากปากทางที่ทางเรียบดีมาถึงจุดดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทันผ่อนความเร็ว
ก็เบิ้ลเลยนะ เบรกไม่ทันว่างั้นเถอะ
ค่ะที่ถนนพังเสียหายลึกมากทำให้รถ
รถพังนะอาจจะเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งเลยล่ะ
พัง และเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งค่ะตนจึงได้นำป้ายดังกล่าวมาติดและทำป้ายเตือนไว้ด้านข้างเป็นจุดๆนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ยังพ่นสีเตือนไว้บนถนนให้ลดความเร็วเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุอีกด้วย
นั่นน่ะสินะ
ที่แปลกใจก็คือถนนเส้นนี้เพิ่งสร้างได้ไม่นานแต่ทำไมพังเสียหายเกือบทั้งเส้นค่ะ
แล้วเป็นไง ก็รถใหญ่ก็วิ่งไม่ใช่รถเล็กวิ่งอย่างเดียวนะ
ตรงนี้ ค่ะ
และถนนที่ว่าเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบทนะครับ
ค่ะ
ก็ป้าเนี่ยแกทนไม่ไหวแล้วแกก็เลยเอาป้ายมาติดซะนะแล้วไอ้กรมทางหลวงชนบทเนี่ยเขาทำโครงการถนนไร้ฝุ่นแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็งไงปีที่แล้ว
ค่ะ
แต่ปีนี้ดูฝุ่นดิทั้งฝุ่นทั้งหลุมเลยนะไม่ถึงปีเสียละเป็นหลุมเป็นบ่อแล้ว
ค่ะ
นะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไปดำเนินการซ่อมแซมเลยนะครับถ้าป้าแกโมโหเมื่อไหร่เนี่ยแกถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยแกซ่อมเองเลยนะเนี่ยนะ
ค่ะ คุณป้าเลยบอกว่าทำป้ายทับป้ายของกรมทางหลวงไปเลย
ไหนๆก็ไหนๆละ
ค่ะ
ลองมาถามที่ป้ายใครป้ายป้าเองแหละ นะครับอ่ะกรมทางหลวงชนบทอายป้าแกมั่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกข่าวหนึ่ง โรงเรียนกลางเมืองครับขึ้นป้ายขอร้องชาวบ้านว่าอย่าเอาสุนัขหรือแมวมาปล่อย หลังจากที่มีคนเนี่ยมาปล่อยกันเพียบเลยครับ
ค่ะ
เผยว่าเคยทั้งกัดเด็กกัดครูจนต้องสร้างประตูเหล็กกั้นเลยนะอ่ะไปดูกันครับ ป้ายประกาศขนาดใหญ่นะครับมีข้อความว่าโรงเรียนไม่ใช่สถานที่สำหรับปล่อยหมาแมวนะครับเพราะมันจะเป็นอันตรายต่อเด็กนักเรียน หลังจากที่ เนี่ยครับโรงเรียนวัดจันนิรมิตตำบลศาลาแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองอ่างทองเหมือนกัน
ค่ะ
นะ ชาวบ้านเนี่ยนำแมวกับหมาเนี่ยไปปล่อยไว้ที่โรงเรียนดังกล่าวจำนวนมากเลยโดยอาศัยจุดดังกล่าวเนี่ยเป็นโค้งนำแมวแล้วก็หมาเนี่ยมาปล่อยทิ้งข้ามกำแพงคือมาเสร็จปั๊บตรงนี้มองซ้ายมองขวาโยนพลึบ เลี้ยงไม่ไหวแล้วโยนพลึบเข้ามาในนี้ในโรงเรียน
ค่ะ ปกติจะเอาไปปล่อยวัดตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนมาปล่อยโรงเรียนละ
เปลี่ยนมาปล่อยโรงเรียนบ้างเพราะว่าวัดเยอะแล้ว
นะ เยอะแล้ว
หมาแมวเยอะแล้วนะคะ
ใช่นะครับนายก่อเกียรติเครือเมฆครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจันนิรมิตเปิดเผยว่าอ๋อโรงเรียนวัดนี่ คือปกติโรงเรียนเนี่ยมีสุนัขอยู่เพียงแค่ตัวสองตัวแต่เนื่องจากโรงเรียนอยู่ในพื้นที่เดียวกับวัดนั่นไงเห็นไหมทำให้ชาวบ้านเนี่ยนำแมวแล้วก็หมาเนี่ยนะมาปล่อยไว้ด้านข้างโรงเรียนเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
สร้างปัญหากับทางโรงเรียนเพราะ ไม่รู้ว่าสุนัขหรือแมวเนี่ย มีโรคติดมาหรือเปล่า
ค่ะ
หลังสุดเนี่ยนะมีหลายสิบตัวเลยนะบางตัวนี่ดุร้ายเคยกัดทั้งนักเรียนทั้งครูกระเจิงเลย ทำให้ทางโรงเรียนเนี่ยต้องสร้างประตูเหล็กป้องกันไม่ให้หมากับแมวขึ้นมาบนอาคารเรียน
ค่ะ
โอ้มันลำบากไหมเนี่ย แล้วรวมไปถึงโรงอาหารด้วย ส่วนป้ายที่นำมาติดเนี่ยก็เพื่อขอร้องครับชาวบ้านที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับอย่านำมาปล่อยไว้ที่นี่มันอาจจะสร้างอันตรายแก่เด็กนักเรียนได้นะครับ เขาบอกแล้วนะครับว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยนะถ้าเราไม่รักเขาจริงเนี่ยอย่าไปเลี้ยงเขา
ค่ะ
เขาอยู่กับเราเนี่ยเป็น10 ปีนะครับถ้าไม่พร้อมเนี่ยอย่าไปเอามาเลี้ยงเลยครับขอร้องแล้วครับนะ
มีคุณผู้ชมส่ง
ว่า
SMS มาบอกว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อรายการเป็นสภาคลายเครียด
อ๋อครับ
นะคะ
ก็คนเราทุกวันนี้นะครับมันเครียดกันพอแล้วไหนจะเรื่องทำมาหากินไหนจะเรื่องครอบครัวไหนจะปัญหาต่างๆนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องการที่จะทำให้ท่านสบายใจบ้างอย่างน้อยๆเนี่ยข่าวเครียดเอามาพูดเอามาเล่ากันแบบไม่เครียดเนี่ยมันก็น่าจะดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือฟังแล้วมันก็สบายใจส่วนไอ้จะแก้ปัญหากันได้หรือไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องทำใจใช่ไหม
ทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไป
มันก็เป็นไปตามกรรม
ค่ะ
ใช่ไหมครับนะแต่ยังไงยังไงเสียนี่อยู่ดูรายการเราก็สบายใจนะครับ
ค่ะ
ก็ถือซะว่าเหมือนฟังรายการคลายเครียดนะ
เราก็ดีใจที่คุณผู้ชมดูพวกเราแล้วมีความสุขไปกับพวกเรานะคะ
อย่างน้อยๆใช่ครับ อ่ะดูยังไงยังไงเขาบอกว่าน้าเหงาก็น่ารักเสมอจ้าน้าเหงาไม่อยู่
ค่ะ นางเหงาไม่อยู่
มาจากไหนเนี่ย นะโอ้วันนี้นะเหงาไม่เหงาแล้วนะ
ค่ะเดี๋ยวต้องบอกอีกข่าวหนึ่งให้คุณผู้ชมที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อคูณได้ทราบนะคะ
ครับ หลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณครับเป็นไงบ้างวันนี้
ว่าตอนนี้นะคะแพทย์ประเมินอีก2สัปดาห์หลวงพ่อคูณกลับวัดบ้านไร่
ได้แล้ว
ได้แล้วนะคะหลังอาการอาพาธดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ ท่านแข็งแรงแล้วนะครับ
ค่ะ
เราอยากจะเห็นภาพหลวงพ่ออย่างที่น้าเลี้ยงบอกนะ
ค่ะ
สมัยที่น้าเลี้ยง ได้ลูกสาวเกิดใหม่ๆนะครับหลวงพ่อเอ็นดูมากครับ มีการเอาหัวไปชนด้วยนะ
นี่นะคะ
สมัยก่อนเนี่ยนะครับน่ารักเดี๋ยวว่างๆจะให้น้าเลี้ยงมาเล่าให้ฟังครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวเจอกันในสภายาใจครับ
ค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสภายาใจนะคะ
สภายาใจวันนี้น้องโอปอจะไปเที่ยวไหนครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาไปกันที่จังหวัดชัยนาท เราอยู่โซนนี้อ่างทองชัยนาทนะคะ
อยู่มันตรงนี้แหละว่าไป
ค่ะขอเชิญเที่ยวงานมหกรรม
วันนี้ดีไม่มีสุพรรณ
ขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมหุ่นฟางนกนะคะและงานกาชาดจังหวัดน่านครั้งที่จังหวัดชัยนาทค่ะขออภัยค่ะครั้งที่
ครับ
28 นะคะ
ครับ
นายจำลองโพสุขผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะคะเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมหุ่นฟางนก
โอ
และงานกาชาดจังหวัดชัยนาทประจำปี
้
2556 ภายในบริเวณสวนนกชัยนาทค่ะโดยมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทนะคะนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดชัยนาทผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรี
ครับ ครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานศิลปากรที่ 4 ลพบุรี
ครับ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทร่วมแถลงข่าวจัดงานในครั้งนี้ค่ะด้านนายจำลองโพสุขผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทกล่าวว่าการจัดงานมหกรรมหุ่นฟางนกและงานกาชาดจังหวัดชัยนาทในปีนี้นะคะ
ครับ
จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 28 แล้วนะคะในงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 17 กุมภาพันธ์ค่ะณบริเวณสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติและเขื่อนเรียงหินหน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาท
ครับ
เพื่อเป็นการสืบสานและการจัดมหกรรมหุ่นฟางนกและงานกาชาดจังหวัดชัยนาทส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวและศักยภาพของสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดชัยนาทให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทุกภูมิภาคให้มาท่องเที่ยวในจังหวัดชัยนาท
ครับ
อีกทั้งเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมของกลุ่มผลิตสินค้าโอท็อปค่ะกลุ่มเกษตรกรประชาชนและชมรมต่างๆ
ครับ
และประชาสัมพันธ์ของดีของจังหวัดชัยนาทตลอดจนสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
ครับ
และสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน และประชาชนค่ะสำหรับกิจกรรมภายในงานมหกรรมหุ่นฟางนกและงานกาชาดจังหวัดชัยนาทประจำปี 2556 นี้นะคะจะประกอบไปด้วยการสักการะศาลหลักเมืองจังหวัดชัยนาทค่ะนมัสการรูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่า
อืม ครับ
ชมขบวนแห่หุ่นฟางนกและการแสดงอันยิ่งใหญ่ตระการตาร่วมสนุกชิงโชคกับร้านสกุณากาชาดชมการประกวดนางงามสวนนกชัยนาทประจำปี ชมหุ่นฟางนกไฮเทคนะคะและนกสวยงามนี่งานนี้เรียกว่านกทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ อืม มีแต่นกนะครับอ้าว
ค่ะ ประกอบแสงสีเสียงท่ามกลางบรรยากาศสวนป่าสวยงามกว่า 400 ตารางเมตรค่ะ
ครับ
การประกวดหุ่นฟางนกไฮเทคหุ่นฟางนกสวยงามและหุ่นฟางนกเล็กของนักเรียนนักศึกษาและกลุ่มอาชีพต่างๆ
อืม ครับ
การประกวดภาพถ่ายหุ่นฟางนกภายใต้หัวข้อความวิจิตรงดงามของหุ่นฟางนก
ครับ
ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 30,000 บาทค่ะ
อ๋อ
นอกจากนี้ยังมีการแสดงโขนจากกรมศิลปากรเรื่องรามเกียรติ์
โอ้ยสนุก เออ
การประกวดร้องเพลงนะคะชิมอาหารอร่อยของดีเมืองชัยนาท
ครับ
การจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าการเกษตรสินค้าราคาถูกและการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย
ครับ
กีฬาพื้นบ้านมหาสนุกและมหรสพให้ชมฟรีอีกมากมายตลอดทั้งงานเลยนะคะ
อืม ดีครับดีอ้าวน่าสนุกนะครับก็ไปเที่ยวกันนะ
ค่ะ
แล้วช่วงนี้นะครับกรมอุตุเนี่ยเขาบอกว่าอากาศเนี่ยจะเริ่มหายหนาวแล้วนะ
ค่ะช่วงนี้ร้อนแล้ว
ใครที่อยากไปเที่ยวก็รีบๆจะไปเที่ยวกันหน่อยนะ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้นายชูเกียรติไทยจรัสเสถียรนะครับหัวหน้าเวรพยากรณ์อากาศสำนักพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็เปิดเผยมาครับว่าลักษณะอากาศในพื้นที่ภาคเหนือกลางแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับรวมถึงกรุงเทพด้วยเนี่ยช่วงนี้จะมีหมอกหนาอยู่หลายพื้นที่นะ
ค่ะ
เนื่องจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงนะครับ ทำให้ลมทะเลบริเวณอ่าวไทยเนี่ยพัดแผ่ขึ้นมาก็เลยหมอกหนาและลงจัดในช่วงเช้านะแต่เขาบอกว่าอากาศหนาวเนี่ยจะน้อยลงแล้วตอนนี้นะครับ ว่าวันที่ 27 นี้เป็นต้นไปเนี่ยจะมีฝนตกบางพื้นที่ด้วย
ค่ะ
นะวันนี้ก็มีแล้วนะครับบางพื้นที่ในกรุงเทพนะแล้วเขาบอกว่าหมอกหนาในตอนเช้าก็จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากวันที่ 25 ก็คือพรุ่งนี้
ค่ะ
นะหมอกจะเริ่มลดลงแล้วจะมีฝนตกเข้ามาแทนเล็กน้อยเพราะฉะนั้นตอนช่วงนี้นะครับระวังให้ดีนะครับแล้วถ้าหมอกยังไม่ลงเนี่ยอย่าเปิดนะครับไฟฉุกเฉินไฟตัดหมอก ตำรวจเนี่ยคือเขาออกมายืนยันนะว่าถ้าเปิดไฟตัดหมอกเนี่ยมันไม่จำเป็นโดยไม่จำเป็นนะจะปรับ 500แต่คิดว่าเรื่องนี้ตำรวจก็คงจะไม่จับจริงจังหรอกครับแต่ว่า
ค่ะ ผิดกฎหมายนะค่ะ
ไฟมันก็บอกอยู่แล้วว่าไฟตัดหมอกบางคนจะอ้างว่าเอ้ยมันมืดอ่ะผมก็เปิดให้มันสว่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับรวมถึงพวกรถบางคันที่ไปติดไฟอะไรนะซีนอน
ค่ะ
เพราะเวลา เวลาขับสวนกันเนี่ยครับโอ้โหมันส่องตาดีเหลือเกินขับมาข้างหลังนี่ก็ส่องแล้วนะ สะท้อนเอากระจกเราเนี่ยคือแสบตาเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขับรถขับราก็อย่าประมาทนะครับแล้วถ้าหากว่าอยู่บ้าน ก็ระวังเรื่องฟืนไฟนะครับก่อนเข้านอนก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับอะไรที่ไม่ใช้ก็ดึงให้เรียบร้อยนะครับปลั๊กเปลึก
ค่ะ
นะรอบคอบกันนิดหนึ่งนะครับขอให้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับและพบกันใหม่ครับวันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ